สวัสดีค่ะ จูจูดี้ศรีโคราชนะคะ วันนี้จูดี้ไม่ได้มาทำคลิปนานนะคะ จูดี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาค่ะ จูดี้ต้องขึ้นเวรทำงานนะคะ วันนี้มีโอกาสได้เอ่อหยุดนะคะ จูดี้ก็เลยจะมาแกะสลักให้ทุกๆท่านได้ชมกันค่ะ แต่ว่าจูดี้เพิ่งมือใหม่หัดแกะนะคะ ด้วยความที่ไม่ได้แกะนานค่ะ จูดี้ก็เลยมาลองลองฝึกปรือฝีมือใหม่อะค่ะ ที่เห็นสีเหลืองๆนี้เป็นสีของฟักทองนะคะ เป็นผลผักผลไม้ที่หาได้ง่ายในประเทศไทยเราอะค่ะ ส่วนสีส้มๆทำจากเอ่อแกะจากแครอทนะคะ สีขาวจากหัวไชเท้าค่ะ ก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปร่างของกุหลาบดีเท่าไหร่ค่ะ จูดี้ทำกลีบไม่ค่อยสวยนะคะ เอาเป็นเท่าเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ เอาพอได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจูดี้จะพยายามฝึกฝี